ครับตอนนี้เราอยู่ในบูธของวิทยาลัยเทคนิคนครนายกนะครับ ครับตอนนี้ชุดฝึกที่อยู่ด้านหลังนี่มีชื่อว่าอะไรครับผม
ชุดทดลอง P PLC ครับ หรือว่าชุดควบคุมมอเตอร์ครับ
ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นมารู้จักนักศึกษาที่ได้ทำสร้างชุดฝึกนี้ขึ้นมากันก่อนนะครับ
เออคือผมนายเจษฎาหันกิ้ง ชั้นแผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง ปวชสามครับผม
ครับ
ผมนายกรรชัยกองเกิดสุขครับแผนกวิชาไฟฟ้ากำลังปวชสามครับ
ครับผมอยากทราบว่านี่ได้แนวคิดอะไรหรือได้ได้ไอเดียอะไรถึงเราเราอยากสร้างชุดทดลองนี้ขึ้นมา
จากแนวคิดเดิมคือ เพื่อสร้าง สื่อการเรียนการสอนจากของเก่ามันเป็นกล่องเล็กๆครับ
เอ่อ
แล้วทีนี้เราทำพัฒนาขึ้นมาเพื่อสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ
ครับผม
ครับผม
นี่เป็นชุดฝึกเกี่ยวกับพวกอะไรครับนี่เผื่อที่เรียนอยู่ตอนนี้
เออคือ PLC ครับ
PLC ว่า
มาควบคุมมอเตอร์ครับ
อืมควบคุมมอเตอร์ 3 เฟสนะครับว่าง่ายๆที่ใครเรียนไฟฟ้ากำลังอยู่นะครับเกี่ยวกับ PLC นี่จะรู้เลยว่า PLC นี่เป็นยังไงบางคนเนี่ยอาจจะยากไปนี่เห็นภาพอย่างชัดเจนเลยครับว่าง่ายทำได้เลยงั้นเดี๋ยวช่วยสาธิตให้เราดูหน่อยนะครับเผื่อ วิไลไหนดูอยู่อยากจะได้ชุดนี้ไปใช้มั่งอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือมอเตอร์
ฟังกล่องครับ
นี่คือมอเตอร์สามเฟสนะครับ คือสองตัวเลยเป็นมอเตอร์สามเฟส มอเตอร์ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ที่ไม่ได้ผ่านการควบคุมจาก PLC เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับ คือว่า มอเตอร์ตัวนี้เราไม่สามารถ control ได้เพราะไม่ได้ผ่าน PLC ตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้สามารถ control มอเตอร์ได้ เพราะว่าผ่าน PLC เดี๋ยวลองสาธิตให้ดูนะครับ
สามารถกลับทางหมุนครับหมุนซ้ายหมุนขวาครับผม
อ่า นี่หมุนซ้ายนะครับ
ครับ
นี่คือกลับทางหมุนครับ สามารถควบคุมทิศทางได้ และปรับความเร็วรอบ
ความเร็วรอบ
ครับ
แล้วก็มี speed ที่ตั้งไว้สามระดับนะครับ
อ่า แล้ว PLC ตัวนี้ มีหน้าที่รับข้อมูลจาก นี่ครับ ตัวนี้แล้วก็คอมพิวเตอร์โดยการป้อนโปรแกรมเข้าไปครับ
ครับ ว่าอ่านี่เห็นมีใบงานด้วยอ่ะเดี๋ยวลองทำใบงานดูให้สักเบื้องต้นนิดๆหน่อยฮะ
สาธิตการเขียนโปรแกรมครับผม เบื้องต้นครับ
ครับผม นี่ใช้โปรแกรมพื้นฐานทั่วไปนะครับ ที่
ครับผม
ว่าง่ายที่ปวชเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ใบงานที่จะทำนี่เป็นใบงานควบคุมมอเตอร์อะไรครับ หรือว่า
เป็นมอเตอร์การสตาร์ทมอเตอร์สามเฟสโดย direct start ครับ สตาร์ทตรงครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะได้เห็นว่าได้ใช้งานได้จริงๆนะครับ เป็นชุดฝึกที่น่าใช้งานมากเลยสำหรับพวกวิชาไฟฟ้ากำลังนะครับ การเขียน พี แอล ซี นี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ บางคนนี่เรียนยังไงก็ไม่เข้าใจใช่ไหม นี่เราเห็นได้ตัวว่าง่ายแยกชัดเลยว่าเขียนยังไง มีใบงานทำตามได้เลยนะครับ
เออคือว่าชุดฝึกตัวนี้คือครอบคลุมเนื้อหารายวิชาได้ครบถ้วนครับ สามารถทำใบงานได้มากกว่าสิบใบงานครับ
อืม เพราะว่านี่ฟังก์ชันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะเห็น
แล้ววัสดุที่เรานำมาใช้คือว่า หามาครับไม่ได้แบบซื้อมาทั้งหมดนะครับ
ครับ
มีอยู่ในวิทยาลัยอยู่แล้ว
อืม
อ่า
ประหยัดด้วยนะครับ แล้วเอานำของที่มีอยู่นี้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเลยทีเดียว นี่ทำกันแค่สองคนเองเหรอครับ
ทำกันประมาณห้าคนครับ
อ๋อ เวลาอธิบาย ตอนนี้กำลังเขียนโปรแกรมอยู่นะครับ ในใบงานเบื้องต้นเลย
ไอใบงานนี้จะเป็นใบงานง่ายครับ เป็นใบงานแรกครับ มันจะง่ายหน่อยครับผม
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าใช้งานได้จริงนะครับ
เสร็จแล้วเราจะสตาร์ทมอเตอร์ให้ดูนะครับ
น้องหันหน้ามาทางนี้ครับ อย่าหันหลัง <laughs> อ่า ตอนนี้โหลดแล้วนะ อัปโหลดแล้ว
เอาโปรแกรมที่เขียนนะครับ
อ่าครับ
ใส่เข้าไปในนี้ครับ
อ่า ตอนนี้
เพื่อให้มันทำงาน
ตอนนี้โปรแกรมก็ได้อัปโหลดเข้า พี แอล ซี แล้วนะฮะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะได้เห็นการทำงานของมอเตอร์ฮะ
สามารถ
โอเค เริ่มสตาร์ท
อ่าพร้อมแล้วครับ
นี่ครับ ก็เอ้มอเตอร์ตามหมุนตามในใบงานเป๊ะเลยนะครับ เป็นมอเตอร์สามเฟส อ่า เดี๋ยวยืนเรียงกัน
ครับ
ครับผมก็นี่ครับ เป็นชุดฝึกดีๆมากเลย นี่เผื่อวิทยาลัยท่านไหนที่กำลังดูอยู่นี่อยากจะได้ชุดฝึกเกี่ยวกับ พี แอล ซี นี้นำไปใช้ในแผนกของตัวเองมั่งในจะติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
อ๋อติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคนิคนครนายกหรือเมลอาจารย์ครับ
ครับผม
อุตสา underscore ep hotmail com ครับ
ครับผมมีเบอร์โทรด้วยไม่ใช่เหรอ
ครับผม
อ่าเพื่อ
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า แปดสามสาม เจ็ดหนึ่งห้าสองครับผม
ครับก็ต้องขอบคุณน้องๆของวิทยาลัยเทคนิคนคร นครนายกมากเลยนะครับผมในวันนี้อ่าเดี๋ยวไปดูกับชุดฝึกอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจมากเลยครับผม